เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือโซนกระเจียวมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่แถวนะคะ แล้วก็คือหญ้าก็ขึ้นรกมากนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องได้ตัดหญ้าออกค่ะ เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บของเขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บดอกกระเจียวนะคะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ดึงขึ้นมาสองใบแบบนี้ค่ะ อ่อนๆ ดึงขึ้นมา ชึบ ก็จะได้ดอกเข้ามาด้วย กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง หญ้าจะรกหน่อยนะคะ ตรงนี้คือหญ้าคากำจัดยากมาก ตัดแป๊บเดียวก็ขึ้นค่ะ แล้วก็หาไปแบบนี้ อันนั้นคือดอกที่แก่แล้วนะ มีตัวนั้นนะคะ กำลังออก นี่ค่ะ อยู่ในป้อง แบบนี้ อ่อนกำลังดีค่ะ กินกำลังอร่อย คลิปก็จะเป็น <laughs> ตาลายหน่อยนะคะ นี่ ไม่ขึ้น ขาด ขาด นี่ดอกหนึ่ง ดึง นี่ ดึงออกมาสองใบ จะดึงง่ายนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ก่อนนี้ก็คือ แก่หมดแล้วนะคะ แก่หมดแล้ว นะคะก่อนนี้ แบบนี้เราก็จะเก็บนะคะ ดึงสองแบบนี้ แล้วก็ดึง ชึบ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือ ดอกกระเจียวที่เก็บได้ของวันนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย นะคะ ดอกอ่อนๆ เอาไป ลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะ อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็ จะเก็บมะเขือด้วยนะคะมะเขือ เขือเปราะสีม่วง อันนี้อ่อนอยู่นะคะ นะคะ ลูกเขา เก็บอย่างนี้เลย ลูกเล็กๆแบบนี้น่าจะ บางทีก็แก่แล้วนะคะเนี่ย สีเขาสวยมาก เป็นสีม่วงสดนะคะ โอ้ดูตรงนี้ เยอะมาก พันธุ์นี้จะออกดก ออกดกค่ะแต่ลูกเล็ก กินกับ น้ำพริกกะปิหรืออะไรเงี้ยค่ะ อร่อยนะคะ กรอบ อันนี้คือปลอดสารนะคะ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไร ใส่ ปุ๋ยคอกนะคะ นะคะ ข้างล่างตรงนี้น่าจะแก่แล้วนะคะ ถ้าเป็นสีแบบนี้ เก็บมันเลย แล้วก็นี้เป็น มะเขือ หนาม นี่มะเขือหนามแบบนี้ เอาลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็นี่ค่ะ มะเขือหนามผสมมะเขือยาว อันนี้มันกลายพันธุ์นะคะต้นนี้ เก็บหน่อย พาเก็บนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มีหนามด้วยค่ะนี่ ต้นนี้ลูกเขากลายพันธุ์ แล้วก็จะมีมะเขือ เนี่ยเราซื้อเมล็ดมา มันชื่อมะเขือ ลิงอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ จำชื่อเขาไม่ได้นะคะ เอาไว้ ต้มกินอร่อยค่ะตรงนี้ จะมีอีก มะเขือเปราะม่วง ลูกเล็ก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เป็น ลูกเล็กมาก <laughs> นี่เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ยังไม่ได้กินเลย กำลังจะเป็นดอกนะคะ มะเขือ ม่วง ต้นนี้ สวยนิดนึงต้นนี้ ลูกใหญ่ คนอื่นเขานะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบนะคะ เพิ่งปลูกยังไม่ได้กินนะคะ นี่กระเจี๊ยบ ก็กำลังน่าจะเป็นแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่โต มะเขือ อุ้ย แมงเจาะ ก็คือปลูกตามคันเนินอย่างนี้นะคะ คันดิน แล้วก็จะมีบวบ นี่ก็ใบแมงลัก นี่ก็คือบวบ มันยังเล็กอยู่นะคะ รอให้เขาโตนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บ โอเคค่ะ นี่คือที่ ผัก ปลอดสารที่เก็บได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บมะเขือหนามอีก สักหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ